พ่อ่ีนองไปกินปห้าได้เอามากินก็กำลังยะเมื่อแล้วเนาเพราะว่าน้องนางลงแ่ปลานี่นางแล้วเรียบร้อยเนาะน้องไปกิน,น,กนกกกสืนนะอน้อเลืเอตัวเขา่ายในินมค่ะุนผู้ ใส่แก้มมาให้ใส่ก่อนอูซาบอ่นออกมาหนักไปไอึ๊บดีเด้อกับปู่ทึกทึ๊บอย่านองมากินข้าวตัวปิดกล่องก่อนกองแบกอันนี้นะคืนนี้นะ <c ười> นอนเจ็บบ่เร็วค้ำตุ่ม สบายดีนะสบายดีทุกคนมืัอนี้กับเจอกับน้องไมิกิ้งน้องไมิกิ้งกับยูทีปาเนาะปาน้องไมิกิ้งมาให้เพาะมืัอนี้น้องไมิกิ้งมาให้อีกแล้วมาให้เพาะเดี๋ยวเพาะที่น้องมิกิ้งไปห้าด้น้องไมิกิ้งก็กำลังเตรียมเนื้อนะเพราะว่าน้องไมิกิ้งหิ้วนำเดี๋ยวเพาะมันตัวนี้เนาะบ้าทอนเหยืกับน้องมิกิ้งสิฮอดรูปน้องมิกิ้งสิทพาใส่อ่างให้ทุกคนเลยมาได้สำแดงโอ้ยเกือบล้มนาะแต่ว่าตอนนี้น้องไมิกิ้งก็กำลังเตรียมเนื้อ พราะว่าอยู่เฮิงป้าเนาะมากันหลายคนแต่ว่าน้องไม่กินหิวนําเป็นให้กินก็เลยเนื้อก่อนเข้าะเพราะว่าเขาเจ้ากินขาซั่วไดนรากินก็เลยกินเอหิวนํากะสิลงทางป้ามันตันี้เนาะแม่นคิโตที่จูพี่น้องไปกินนอนกับปลาแม่นจูบนหันที่ฝาเนาะล่ะนี่ก็แม่นส้มันตนน้อกินกัสีลงตามส้มันตนนี้ลงไปได้ล่ะ จริงเของบอกเขาเจอนะว่านเนมื่อกี้สิงห์ก่อนเมื่อกี้ตอนมาบริษาทนะเพราะว่าฟ้ามานะก็เลยบริาัตอนไปให้เพารารยะยางหลงจักปลาคูกยางหลงลุ่มลุ่มหัวก็หล่ะอยากกินน้ำ หยางตามป่ามันต้นซวนมันตนของเขาเจ้าเจ็บปาก้องมากินกับลุงก็กำลังสิเฮ็ดตูปอยู่พุ่อยู่วนนี้เนาะเฮ็ดตูปเที่ยงน้ให้มาเที่ยงหนาแล้วเที่ยงให้เฮ็ดตูปเที่ยงให้ไว้พักอยู่น้องมากินก็ลงมาเที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยวน้องมากินสิเอากระส่ามนะทอกใส่ว่าสิได้เฮ็ดเพาะซําได้ช่วงนี้น้องกินเจ็บแ้วเจ็บแ้วแม่ ้องมากินก็นห้ามอะไรซ้ำนี้เนะาะทั้งหมดอันนี้เ่าแล้วทิมเอามาลางลางลางก่อนกินมาฮหดกินตอนค่ำนี่แหละตอนนี้ก็ยังบระัาได้ค่ำเถอะประมาณจักโมงสี่โมงสามสิบเอ็ดเนาะ นางอยู่นี่ก่อนจะกินน้ำผัวใจเมืกี้อยู่เิงหิ้วน้ำแห้งเนาะโบไดเอาน,น้ำไปห่อเครื่อ,อ,องห่อข้องเอตู้ไม้ละห่อเครื่องห่อข้องเปย์เครื่องเปย์ข้องไปตูไป้ไม้เนาะบโบอยู่นี่ละ่ะโบอยู่เทิงผูวเทิงผูวคุณจะมีสัญญาณเนาะอยู่นี่บบมีสัญญาณโบอยู่ละเอาไปล้างเนาะสี่หยาบวนไปเิงลนาะขัดไปเิงบบมีน้ำเนาะโอ้เขาเจ้าทางยาลง จะน,น้ำบึ้งล้างให้มันสะอาดก,ก่อนเดี๋ยวน้องมปกินข้อตัวล้างแป๊บนึงนี่ล้างแล้วเรียบดอยละน้องมปกินสีเหลือดตัวข้าวๆอยู่ในกินก่อนซินจากอันได้ลูเอาตัวอ่านะ

hai nó kinh đi ăn ăn món nha nha mặn mặn hơn có có nó là mặn này đúng nè นี่คือเครื่องที่น้องมากิ้งสเปรขึ้นไปเนาะเปลแล้วก็จับเพชรพอขึ้นไปมอนี่ก็คุไปไว้นี้เนาะน้องมาจิ้งยักท้ายคลิปขึ้นไปแล้วก็เลยเอามอขคุไปไว้นี้ขันสะหนันโบมีมือจับเนาะเกียมใหญ่ที่ใหญ่ท่านกันเลยเออห<อ>นักอยู่ดิมาต้องลมได้ลมแทนม,มอสเพ่อยัง มีดพาไปยังกิ่งไปหมดเราถวยบวงไปยังอุย้ยเบื้องนี้ก็จับเห็ดพาขึ้นปูเนาะเห็ดเที่ยงย่ทางเชิงปูผุนพรอมมันจึงมีสัญญาณมันกระบอกหอดจุดที่มีสัญญาณเลยเน,นาะแต่ว่ากะจักนั้นโปไกแล้วก็หอดบนที่มีสัญญาณฮ่าฮ่าิเริมก้าวขึ้นก็เริ่มเมื่อละ ขึ้นไปต้นใดชิงฮอดเนาะต้นใดฮอดก็ต้นนั้นเนาะล่ะนี่เฮ็ดโดบ์เพ่างนั้นเนาะขึ้นมาจนฮอด ไปเครื่องนักคือมันจึงโบบินเนะาะมอสรนันต้องบินไปโอ้คาน,นาาอยู่รล่ามันน่ามีบอลทามอยู่ลงภูอีกเนาะขึ้นขึ้นมา,าขับคืนลงอีกคานอยู่บอลทาอันนี้เลิกโค้ทามไม่ได้ พี่น้องไปกินไป็ดเสียวยเพอกระสอบขี้หันาะสอบขี้นไปหั้นมาหั้นเขเลยลงตามโซนต้นพข้ามานี่เผ็ดแต่ซ้ำนี่นะเดี๋ยวนอ้นนองไปกินกระซิลงไปลุ้มลุ้มไปเอาเครื่องให้น้องไปกินก่อนเนาะเมื่อเขียวเทมิลุ่มนำน้องกินเนก็บเห็ดพอแล้วก็เลยไปนำเข้าไปเลยแล้วไอเทมิลุ่มเดี๋ยวน้องไปกินลงไปเอาเครื่องให้น้องไปกินก่อนเก็บปลากกูเนาะเอาไปแกงกับเห็ดพอ ไม่พอเพียงอะมีสใจแก่สังสรรค์เก็บเก็บเอาตามปลาดูเลยนะเวลาตื่น ไปุูมนะไปเอาเครื่องข้องข้องเงาไากินลงมาลาวเซนทารลซิ่งไปเลยก็เจ้าอยู่หัน ปลากับล bueno ุงพ่อเราไปกินกับบมาเขาเจ้าเห็ดตุ๊บดูวเฮนอมืกี้ห้าลงมาเดียวเปมาบอมะน้อนี้ก็ไปเปอีกเมื่อกี้น้องเมื่อีครมด้วพอหอดยามคำีิดังไฟตุ่มเขาตุ่มน้ำกินเปบมีมาขี้นมาขี้นิตังไปต่อไฟครับปลาหนอนมือกี้พวกหนอนเมื่อกี้กับเคื่หงเปนแล้วก็ เดี๋ยวน้องมิกซิ้งเสียเ้ยวมตัวนั้นไปนำเอาไปตักเครื่องลมเย็นเย็นหากว่าเธอไม่ช่วยจึงฉันไร่คงล้องทางไปไหนแล้วตั้งนานชีวิตต้องพาจนพาอ,อยู่ฝนผ่านใจบ้างปก มันตานทานไม่ไหวเธอนำพาปัญหาทางมืดมีนเป็นมันตังคมเพ็รชี้ทางไปทุกครั้งที่มีเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจจะต้องไปทังจุดหมายเราสักวันอย่าปล่อยมือ จะตามลงทางทาห่างกันอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมืออยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกันขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมันขอแต่เธอไม่จากกันจะได้ไหมม,มีมาเราไปกินจับได้ปูตัวหนึง่งเนาะ ปูนำวาสีไปหาบนปูอยู่ฝากผู้ฟังอย่างปูตาจะได้ห้าสิจำเขามาตมพีอ่อายใหญ่กินนำกันบนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันจะหนีมือฉันแล้วบ่ยมันสร้างนี้มือแต่ว่ามันย่างปูตาใหญ่หมูเสื้อหนอนไปกินปอยนะ มันอยัางปูตาเนาะมันเฮ็ดคือมันตายเด้ออุ้ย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 กัดมึงอืออือหูอ้ยใช่หูเนาะไปเป็นหูกบชีดหน้าอุ๊กเจ็บเดี๋ยวเอาฟืนใส่ก่อนก่อนเจาะปืนใส่แกะมังหิ้งใส่ก่อน โอ้สามอันน่ะมันหนักอยู่ด,ดิอึดดิเด้อกับปู่คือถึกถึกหัวแตกดิอ,อันที่3เอาไปตังหมออห้อโอแล้วก็เอาฟืนนํา mày มาอยู่ซุ้มก่อนเปแล้วลุกขึ้นบ่ได้เนาะอยากกด เห่นบักนินซองซ้ำก่อนสนินซื้อนักได้โอ้เกลบก็เมือนอีกพอดีลงน้ำจับกูเกลบก็เลยเปียกถูกหัวเว้ยเอาพี่เลยเดี๋ยวลองมากินข้อตัวปิดกล่องก่อนนะต้องแบกกันนีเนะลา,ากปาค้ระบมันส,สั้นๆแต่งานเลย,อยโอ้ มาหอจังพูน,นี่แล้วเนาะบอกาลยังเสาเมยอเราว่ายังเล้วเยวสิลุกขึ้นบปรด,บปดัยโมหัวปูข้างหน้าไปกีงออกก็ว่ายังไม่หายใจออกเนาะคืนนี้นอนเฮดบ่แล้วค่ำต้องนอน,น,นอยู่นี่แนนอนแบบนี่ราทำสี่ขาดบ้างไวนะ้เนาะ อันเสร็จบ่แล้วเฮาต้องไปนอนนี่ล่ะใบใบแหงเส็จตุ๊บ่แล้วตอนนี้ก็ค่ําแล้น้องมาิก็ลงมาเอาน้ํานมกขุดบ่อน้ําน้อยๆไว้นี่อยู่แต่ว่าน้ํายังขุ่นอยู่เนาะรตักน้อยนึงไปก่อนบดค่ําคืนนี้บ่แล้วเนาะอฟ้าก็มืดอึมครึมอยู่บ่ว่าฝนตกนาฝนสิตกล่ะตบ่แล้ว งอดสิไปนอนได้นอนนะสินอนบนนี้ <laughs> น่าจะนอน, YouTube ยนอยู่ๆเลยตัวนี้เบิ้งทองฟ้าเหมือนอึมคึอมอยู่เอนอน้ำกาะนอนจริงเอ๊ะเมืออึมคึอมอยู่เบิ้งในฮันเขราะว่าวมือกี้คืนนี้ฝนตกเนาะ เขาเรียนอะไ้นั่ลนะลงลมากินกีนก,กับปุกนี้กระปุกเงมากนรุ่กิกัะปูลมแหงพลนนะ่ะหมอนนะ